นี่ครับพี่น้อง
ถ้าสมมติให้กี่เกมเป็นต้น
แม่นบ่ ฮอดแล้วพี่น้อง อีกคันหนึงครับ ผมเช็คว่าวบ่อีกคือ เป็นอะไรนี่
เปลี่ยนลูกเปลี่ยนโอ้ยเปลี่ยนปอกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยน
เปลี่ยนปอกเปลี่ยนแวน
เปลี่ยนลูกกระทุ่มตะเกียบ
อืม เอฟ ซี ครับ
เอฟ บี ตัวนี้
เอฟ บี บ่ สี่สูบ
เอฟ บี สี่สูบเครื่องร้อยสิบเจ็ด
ลองสิบเจ็ด จักเกนี่
ห้าเกียร์
ห้าเกียร์ ตั้งวาล์ว
ตั้งวาล์ว
ควันมีลงพื้นแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยบลงนะบานเนี่ย
จัดใหม่ละ เบิ่งนะพี่น้อง
ห้าสามสิบ สามสิบพิเลอร์
อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ
ยังไม่ได้หมุนแล้ววะอะไร
ยังไม่ได้ตับไปเลยนะมา หารอบมันก่อน หมุนหาเพื่อมันฮะ
จังหวะโอเวอร์แลปมันเนี่ย
บ่ จังหวะโอเวอร์แลปมันเฮาก็บ่ฮู้เรื่องดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่เป็น สร้างเขาฮู้อยู่ สิเบิ่งคือแล้วมันมีอยู่ในหั้นบ่
เออมีมากเลยกับนี้
อ๋อหามาร์กมัน
เออ
อ๋อ เบิ่งเอาได้เบิ่งเอาได้เป็นความรู้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ฮะ
ทำไม่จะมุนสี่ได้กับมุนสอง
บ่ สี่สูบกับสี่รอบบ่
สี่แล้วมันจะมุนมุนสองก็ได้
บ่
อืม
มันตรงเร็วเลยบ่
อืม
เบอร์เลอร์นี่ฮะ
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบพิเล่
ตึงๆบ่พออยู่ตึงๆบ่
เอาตึงไว้ซะก่อนนะ มันยังมีหางอยู่เนี่ย
อืม แจ๋ว ล็อก มีเห็นควันลงพื้นแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โอเค
<laughs>
เดี๋ยวเอาบัตรเขาลูกล่างได้ไหมฮะ
ฮะ
เรียกลูกล่างอยู่ได้
อืม สี่สูบ
สี่สูบ
ขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นเทละซองคนละจังหวะ
บ่
หกสูบคือเดียว เอาวางยากี่โมงนะ โอ้คือฟิตแท้ตัวเนี้ยวะฟิตยันแท้ ว้าวโหแท้วะ จะเปลี่ยนลูกอันนี้ได้มา
ฮะ
ลูกกระทุ้งตัวนี้
ตัวเลยนี่บ่
เออตะเกียบก็เป็น
อืม
ลูกกระทุ้งก็เป็น เบิดหมื่นห้าแล้ว
หมื่นห้าแล้วบ่นี่ฮะ
อืม
ป่า
เปลี่ยนแหวน
แกแหวนกระเปาะ
เปลี่ยนเปาะเปลี่ยนซาบ
ชาบอี
อืม
ขี่ได้อยู่บ่สองปีนี่
ได้
ได้บ่
ต้องรักษาตัวนี้
กอง
อืม
เป่าฝุ่นตลอด
เออของเราสามแดงอะไร
บ่
เออ
เออได้การอยู่ซะ
ของเราเบิดสองหมื่นสอง
ก็ต้องหมั่นเป่าฝุ่นแน่เนาะขับรถหกล้อเนาะ
เออ อืม
ฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อใครมีรถหกล้อนะ เป่าคู่มือได้แห่งดีก็เพื่อขยันนะ <laughs> ได้แล้วรอบหนึ่ง เหลืออีกรอบหนึ่งพี่น้อง กำลังหมุนอยู่ กึดกึดกึด อ๋อเบิ่งจังหวะมันนี่นี่บ่
อืม
เบิ่งมีเป็นแล้ว
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งพอดี
ขยับละ สตาร์ทได้เลยบ่บาดนี้
จากแล้วมันเติมน้ำมันเครื่องแล้วบ่
เออยังเนาะ
อืม
อืม
อดีหายาฟ้าคอกก็มีนี่หามันอยู่ตรงนี้
โอ้ไปซื้อยางฝาครอบบ่ เจ้าว่าแม่น
กองมันเป็นแล้วกองมันเป็น เนี่ยเดี๋ยวมันเสร็จแล้ว
กองน้ำมันเครื่องบ่
อืม
ฝาครอบเครื่อง
โอ้มีอยู่แล้ววะ ที่กาวบอกมันสิที่กาวแล้วมา
อันนี้บ่ จักน้ำมันมันเอ็นเลย
ตีแล้ว มันมีเป็นแล้ว พุดกาวมันหรอกจ้ะ
ติดกาวเลยพี่น้อง
อืม
ปกติเขาเสิร์ฟเลยไปเกณฑ์บ่
ยางยางใหม่ยางใหม่
ยาง ยางใหม่เลย
เอออันนี้ตีกาว
อันนี้ติดกาวเอา
อืมนี่กาวก็อยู่
อยู่คือเดียว
อืม มาเสลินอยู่มือแล้วเนาะอ้าว
ใส่
ติดกาวดำอืม
ติดกาวแล้วก็ กาวดำ
อืม
กาว ติด แนวนี้โดยเฉพาะเลยบ่เนี่ยฮะ
เออกาวโตโยต้าเขาเป็นไง
บ่
เออสีดำ
สีดำอยู่
ยี่ห้อมันน่ะแม่
เออ
จักยี่ห้อเพลอละแบ็คนี่
ถ้า เออถ้าบิ๊กเตอร์ไลน์ฮะซอ
แบ็คกระดำเลยนะ
อืม
เดี๋ยว
เออ ถ้าบิ๊กเตอร์ไลน์นะนะ
ซีลแพ็กกิ้งแบ็คนี่
ล้างก่อนเนี่ย
เออ ถ้าบิ๊กเตอร์ไลน์ละสองร้อยพอได้สมบูรณ์ได้
อืม บ่
ร้อยเออร้อยละสอง
อันนี้ถือบ่นี่ฮะ
หรือร้อยเช้านี่ร้อยสิบ
โอ้ ร้อยซาวของปลอม
เออเอาบิ๊กเตอร์ไลน์พอ
มันแน่นกว่าบ่
ดำอุ้งแทนไปเกณฑ์ก็ได้นะ
บ่
อืม
มันสิละลายเป็นแทบไปเกตเลย
เออสีดำอยู่เป็นปเกณฑ์เลยนะ
โอ้ เป็นน้ำยี่ห้ออยู่เนาะซะ
อืม
ฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อ สิได้สิได้สตาร์ทแล้วได้นี่ จะฟังเสียงแล้วได้นี่
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ช่างกะ โอ้เขามาตามช่างมาซ่อมรถอีหละบ่มีเวลาว่างพี่น้องเอ้ย
ตามสร้าง
เป็นช่างก็ดี มีแต่เวลาหาเงิน โอ้ ตั้งแต่เช้าจนค่ำ
มันไปกินเขาได้เองบ่
ข้าวเทเขาไม่ได้กิน โอ้ย ช่างรับซ่อมทั่ว ราชอาณาจักรเตางอยเลยนี่ เจอน้ำมันเครื่องในบาทนี่ เทรนบ่ เห็นบ่
อืม
ของดี
เทรน Power Max ได้ค่าสปอนเซอร์อยู่บ่วะ
ดำ
ถ่ายน้ำมัน
เป็น
เจ็ดลิตรพู
บ้ามีเตรียมจักเธอวะ นี่นะพี่น้อง
เบิ่งเต็มน้องเต็มพื้นอยู่
เติมน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะปิดฝาข้างล่าง
โอ้ เหมือนว่าจะน่าจะเห็นควันแล้วว่าไหม
<laughs> น้ำมันเครื่องสองสามกระติกคือมีเต็มจักเธอวะ
อืม
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
รถมันก็กินน้ำมันกินน้ำมันเนาะ
อืม
จงคิวจะรุดอยู่บ่
หารคิวยาวเถอะได้
ถ่ายลูกค้ากับมาท่าคิวดึงตัวมาอยู่นี่
ลูกลูกค้าครับ นี่ มันรอคิว รอตามช่างอยู่ครับ โอ้ช่างบ่ว่างนะผม เอา เสร็จแล้วพี่น้องตั้งวาล์วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เดี๋ยวได้ก่อนเลย
เดี๋ยวสิสตาร์ทได้บาทนี่
เรียบร้อยก่อน
เออ แยกน้ำมันแป๊บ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  บึกเกิกมาเลย
โอ้ได้การได้ครับเอาเลย ลงทางตัวตัว ติดหญ้าอีกแล้วได้แล้วก็อีกทางนั้นแม่นบ่ได้
อะไร
มันจะติดหญ้าอยู่ตอนที่แรก เอาบานนะฮะ
บาย จวด
โอ้สายแบตสายแบต
แบตเบิด
ควันขึ้นเลยเนี่ย
สายกระโลม
แยกอยู่นะ
โอ้สามโลมใช่ไหม
ท่อยังว่านี่วะ
หายใจ
ท่อหายใจป้าท่อสายยางน้ำ
เมื่อกี้มันลงมานี้
อืม
มันงองงอ
ใช่แต่พระทงอยู่เฮ้ย
เรียกเหรอ
มันต้องอยู่อยู่วะ
เป็นไปเป็นยางฮะ
โอ้ยมันห้องอะไรอะ
กูดแล้วเอาไง ทำไทยโซนได้ชื่อเลย เอาคันนี้นะเฮ้ย
แบตหมดพี่น้องเลย
เบิกงานเนาะโพสต์ได้นะ
สตาร์ทบ่ติด
จะให้ลูกน้องเยอะนะสร้างงานเลย
เออ รายการแล้วพี่น้องโอ้ติดแล้ว
โอ้ยเงียบเลย
โอ้รายการ ก็นิ่งนะวะ
ห้องเกงกีห้องของ
มาละ
นี่นะฮะ
เก็บภาพ
คุณห้องนี่บอก
แต่เออ
ห้องเกงเขานี้เนาะ
งานไปไหน เก็บภาพ
ฮะ
เก็บภาพ
บ่
โอ้ยงานข้าวก็
เสียงเกียร์
งั้นฮอตป่า
โอ้บ่เห็นควันแล้ววันนี้ ควันเฮแล้วควันเฮแล้ว รายการแล้วพี่น้อง ติดแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้ก็ได้ครับเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม